ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนรู้เรื่องการทำสื่อประกอบการเล่านิทานกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสื่อประกอบการเล่านิทานนะคะ ถ้าเรามีหนังสือเล่มใหญ่ขนาดนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ในการ เล่านิทานได้เลย แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นฉากได้ด้วยนะคะ เราก็ อาจจะมีสื่ออุปกรณ์อื่นๆขึ้นมาอีก เช่น หุ่นมือนะคะ เอามาใช้ประกอบในการเล่าก็จะสร้างสีสันให้เด็กได้นะคะ หุ่นมือเนี่ยก็สามารถที่จะทำเองหรือว่าซื้อสำเร็จได้นะคะ ก็มีหลากหลาย รูปแบบนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็สามารถที่จะวาดภาพขึ้นเองได้ด้วยนะคะ และทำให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นได้นะคะ แล้วก็เราอาจจะทำเป็นหน้ากาก เพื่อที่จะประกอบการเล่านิทาน อันนี้ก็จัดเป็นสื่ออีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้น ถ้าเราวาดภาพแล้วเราไม่อยากทำเป็นหน้ากาก เราก็เอามาสวมหัวแล้วก็ให้เด็ก สวมบทบาทต่างๆได้นะคะเป็นตัวละครต่างๆนะคะ เราสามารถที่จะ ทำ ตัวละคร ที่เหมือนกับเป็นหุ่น นิ้วมือนะคะ แต่ว่าหรือว่าเป็นหุ่น กระบอก แต่เราใช้ถุงนะคะ มีการประยุกต์ใช้ถุงเนี่ย แล้วก็วาดภาพขึ้นมา แล้วก็ติดก็จะสามารถขยับได้ ก็มีหลากหลายขนาด อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการตัดแปะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการวาดภาพนะคะ นี้อันดับต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างของการพับกระดาษ ในรูปต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปสุนัขนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปผีเสื้อนะคะ ที่เราจะได้เรียนพับกันในวันนี้นะคะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการทำ สื่อประกอบกิจกรรมหลังการเล่านิทานนะคะ ก็จะเป็น ทำจากวัสดุเหลือใช้ เช่นกล่องสบู่ อันนี้ก็ใช้ 4 กล่องนะคะ เด็กๆเขาก็จะได้เรียนรู้ที่จะต่อภาพนะคะ หรือเราจะปริ้นมาแล้วก็ให้เด็กๆได้ระบายสี และทีนี้ก็ อาจจะทำ เป็นที่จับให้เขานะคะ แล้วก็ให้เขาจัดกลุ่มเป็นกลุ่มประเภทต่างๆ เป็นรูปเครื่องบิน เป็นรูปผลไม้ เป็นรูปอะไร อันนี้ก็แล้วแต่ ก็ฝึกทักษะทั้งการระบายสี แล้วก็การจัดกลุ่มนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะมาเรียนรู้การเทคนิคการพับ กระดาษเพื่อเป็นสื่อในการเล่านิทานนะคะ ตัวแรกที่จะสอนก็จะเป็นการพับสุนัขนะคะ ลำดับแรกเราก็ตัดกระดาษ แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้สุนัขสีอะไร สีเหลือง สีน้ำตาล สีเขียว แล้วแต่จินตนาการ อันนี้ก็จะเป็น สุนัขสีน้ำตาลนะคะเราก็ตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เอาไว้ก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็พับ กระดาษ เป็นรูปสามเหลี่ยมแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับเป็นสามเหลี่ยมที่เล็กลงมา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้แล้วก็คลี่ออก หลังจากนั้นเราก็จะทำหูนะคะเราก็แค่พับ หูลงมาสองด้านตรงนี้เราพับเพื่อที่จะให้มันเห็นกึ่งกลางเราก็กะว่าห่างออกไปประมาณด้านละ1นิ้วนะคะ เนี่ยก็จะเป็นหน้าสุนัขแล้วทีนี้เราจะทำปากเราก็แค่พับ ตรงปลายสามเหลี่ยมเนี่ยขึ้นไป เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้หลังจากนั้นนะคะเราก็ติด ลูกตา แล้วแต่ขนาดแล้วแต่เราเลือกแล้วเราก็จะเอาสี ที่มันต่างออกไปเนี่ยมาทำเป็นปากก็ได้หรือเราคิดว่าเราอยากจะใช้ เป็นปาก ที่มันเป็นสี ของกระดาษภายในอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะเสร็จแล้วรูปสุนัขง่ายมากเลยนะคะ ทีนี้ในการเล่าเนี่ยเราอาจจะติดเป็นก้านเป็นอะไรเพื่อให้จับได้สะดวกหรือว่าเราจะเป็นเอาถุงเอาอะไรมาติดเพื่อที่จะเป็น ฐานสำหรับมือเวลาใช้ ในการเล่านะคะลำดับต่อไปก็จะทำผีเสื้อนะคะผีเสื้อวันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกผีเสื้อที่เป็นผีเสื้อสีฟ้านะคะ เราก็ตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันนะคะแล้วก็ พับกระดาษ เป็น รูปสามเหลี่ยม1ครั้งนะคะแล้วก็พับ เป็นรูปสามเหลี่ยม2ครั้ง นะหลังจากนั้นเราก็คลี่ออก แล้วเราก็พับเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะคะพอได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราก็พับให้เป็น รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกครั้งหนึ่งก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ มุมสามเหลี่ยมที่เราพับเมื่อกี้เนี้ยเราก็ใช้ในการจับให้มันเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้าน แล้วก็ พับ ลงมาอีกครั้งหนึ่ง นะคะมันก็จะออกมามีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ แบ่งออกเป็นสี่แฉกแบบนี้นะคะ แล้วก็จับมุมแหลมเนี่ยขึ้น จะเห็นว่ามันก็จะมีลักษณะเหมือนเรือเลยนะคะแล้วก็กลับด้าน เรือ แล้วก็พับ เรือที่แบ่งออกเป็น2ฝั่งเนี่ยลงมา เห็นไหมคะ ก็จะเป็นรูปผีเสื้อละ ง่ายๆนะ ถ้าเราอยากต้องการให้มันมีมิติ เราก็พับตรงกลาง นะคะ ก็จะได้ผีเสื้อที่เสร็จเรียบร้อย 1 ตัว ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะทำสื่อจากวัสดุเหลือใช้ อันนี้เราก็จะใช้กล่องสบู่ค่ะ เราก็หากล่องสบู่ขนาดใดก็ได้นะคะ ในที่นี้ก็จะใช้กล่องสบู่ประมาณ 4 กล่องต่อ 1 สื่อนะคะ เอามาห่อกระดาษสีขาวเอาไว้ หรือว่าจะเป็นกระดาษสีอื่นก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปหาภาพ หรือว่าเราจะวาดขึ้นเองก็ได้ แล้วก็วัดขนาดให้มีขนาดเท่ากับกล่องสบู่เนี่ย 4 กล่องอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็แค่ตัด แบ่ง ภาพออกเป็น 4 ส่วนนะคะ แบ่งภาพออกเป็น 4 ส่วน แค่นี้ แล้วเราก็ตัดภาพ 4 ส่วนนี้ค่ะ แปะลงบนกล่องสบู่อย่างนี้นะคะ เราก็จะได้สื่อ ที่ใช้ในการต่อภาพเห็นไหมคะ ง่ายมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ